นะครับเช้านี้น้องกัปตันก็จะมาเปิดถ่านกันนะครับ นี่ครับถ่านสวยมากเลยครับนี่ เผาถ่านง่ายมากครับ ต้องเป็นคนเอาถ่านเหมือนน้องกัปตันนะครับ
ครับ เมื่อได้ฟืนเต็มเตาแล้วเต็มถังแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นการ จุดไฟครับ รอบข้าง นี่นะครับ ก่อไฟด้านล่างแบบนี้นะครับ ให้มันติด แล้วก็ เอาไปด้านใต้ถัง ให้ไฟข้างในติดครับ
ครับ ต่อไปน้องกัปตันก็จะก่อไฟให้ติดด้านล่างนะครับนี่ครับกำลังก่อนะครับ
ครับวันนี้มาดู การเผาถ่าน ของน้องกัปตันนะครับ ทำอะไรครับ
เผาถ่านครับ
เผาถ่านเตา ถัง200 ลิตร นี่ครับน้องกัปตันก็จะเรียงถ่านออกมา เรียงฟืน ไม้นะครับบทนี้ แล้วถ่านที่เผาออกมาได้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่คือถ่าน นี่เก็บใส่ถุงปุ๋ย นะครับ ก็ดีกว่า เผาไม้ทิ้งเอาไม้ทิ้ง นะครับ จะได้ถ่านไหมเนี่ย ลองดูครับเย็นนี้ เราใส่แล้วก็ติดไฟครับ วันนี้สอนเด็กๆเผาถ่านเก็บถ่านครับ ก็ เป็นไม้ที่เราตัดแต่งกิ่งแล้วเราก็มาเผา ถ่านออกมาแบบนี้นะครับ ต่อไปก็จะสอนวิธีการเอาน้ำส้มควันไม้ครับสำหรับเด็กๆ